สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูก้อยจะมาสอนนักเรียนในเรื่องการหารแต่เป็นการหารสั้นนะคะ นักเรียนดูหนังสือเรียนของนักเรียนเล่ม1นะคะ ในหน้าที่ 90 การหารสั้นนะคะ ตัวอย่างที่ 3 จงหาผลหารของ 252 หาร 3เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะนักเรียน ขั้นแรกนักเรียนตั้งหารได้เลยก็คือหารสั้นจะเป็นในลักษณะ นี้นะคะ จากนั้น ตัวตั้งใส่ได้เลยก็คือ 252 ตัวหารใส่ข้างหน้าแบบนี้ จากนั้นมาดูว่า 3 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 2 ในการหารสั้นเนี่ยนักเรียน คำตอบนะคะ เราจะใส่ข้างล่างแบบนี้ เศษเราจะทดไปเรื่อยๆนะคะ เศษเราจะทดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนลองดูตามที่ครูอธิบายนะป.3 เคยเรียนมาบ้างแล้วเนาะ หารสั้นใช้วิธีนี้นะคะ หารสั้นไม่ได้ใช้วิธีแบบว่าการหารยาวแล้วนำคำตอบมาใส่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ นักเรียน3 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 2 มันคือ3คูณ0ได้0ใช่ไหม นักเรียนใส่0ได้ปากกาไม่ออก นักเรียนใส่0ได้นะคะ จะใส่0หรือไม่ใส่0ก็ได้ ใส่ได้นะคะ ถ้า3คูณ0ได้0แล้ว2ลบ0มันเหลือ2ถูกไหม เราจะเอา2ไปทดในหลัก ข้างหน้าของหลักถัดไปมันจะกลายเป็น25 3คูณอะไรได้ใกล้เคียง25 3คูณ8ได้24ใช่ไหมนักเรียน3คูณ8นักเรียนนำคำตอบอะเลข8อะ3คูณ8ได้24เราต้องการ25แต่เราได้มาแค่24ลบกันจะเหลือ1เหลือเศษ1ใช่ไหมคะเหลือเศษ1นักเรียนนำ1มาทดใน หลักข้างหน้าที่เราจะหาต่อจะกลายเป็น12มาใส่ทดไว้แค่ให้เรารู้เป็นตัวเลขอะไรแค่นั้นนะคะ นักเรียนไม่ได้นำมาบวกหรือว่านำมาลบอะไรนะคะ จะกลายเป็น12 3คูณอะไรได้12ก็3คูณ4ได้12ลงตัวพอดีไม่มีเศษ ดังนั้นเราจะตอบเป็น ดังนั้น252หาร3เท่ากับ84นะคะ ตรวจคำตอบก็เหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวเราคุณครูจะคิดแบบหารยาวให้นักเรียนดูว่ามันจะได้เท่ากับ84ไหม คุณครูจะคิดแบบหารยาวให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะ3คูณ0ได้0อ่ะขยับมาเป็น25ถูกไหม3 3 8 24ลบกันเหลือ1ดึง2ลงมา3คูณอะไรได้12 3คูณ4ได้12ลบกันเหลือ0อ่ะคำตอบได้84 84เท่ากันนะคะแต่เนี้ยจะหลายบรรทัดหน่อยจึงเรียกว่าหารยาวแบบนี้หารสั้นนะคะ ต่อมานักเรียนดูตัวอย่างหน้าถัดไป นักเรียนดูตัวอย่างหน้าถัดไปตัวอย่างที่4นะคะ777หาร6มาหารสั้นกันนะตั้งหารเลยหารสั้น777หาร6 6คูณ1ได้6เราต้องการ7ถูกไหมแต่ว่าเราได้มาแค่6ดังนั้นมันจะเหลือเศษ1เอา1ใส่ที่หลักถัดไปมันจะได้เป็น17 6คูณอะไรได้17 6 2 12 12นะ12นะคะเรานักเรียนใส่2ตรงนี้นะมันได้12ใช่ไหมเราต้องการ17แต่เราได้มาแค่12ดังนั้นลบกันมันจะเหลือ5นักเรียนใส่5ที่หน้าหลักถัดไปตัวที่เราจะหามันจะกลายเป็น97จากนั้น6คูณอะไรได้ใกล้เคียง57ได้69 6 9 54ถูกไหม6 9 54เราต้องการ57แต่เราได้มาแค่54ดังนั้นมันจะเหลือ3มันจบสิ้นแค่นี้แล้วใช่ไหมคะดังนั้น3ไม่ต้องมาใส่ที่ตรงนี้3เราจะใส่เป็นคำว่าเศษต่อจากบรรทัดนี้เลยนักเรียนเศษ3ดังนั้นข้อนี้จะตอบ129เศษ3นะคะตรวจคำตอบก็เหมือนกับหารยาวนะคะ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาดูที่แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดการหารสั้น หน้า66แบบฝึกหัดหารสั้นหน้า66นะ เดี๋ยวนักเรียนมา ทำการหารสั้นกันเลยอ่ะ ใส่หารสั้นแล้วก็105หารกับ3 3คูณอะไรได้ใกล้เคียง1ก็3คูณ0ได้0ถูกไหมคะ ทีนั้น1ลบ0เหลือ1มันจะกลายเป็นเหลือเศษ1 1ทดที่ตัวถัดมา3คูณอะไรได้ใกล้เคียง10 3คูณ3ได้9นักเรียนต้องการ10แต่ว่ามันได้มาแค่9มันเหลือเศษ1ถูกไหม เหลือเศษ1เอา1มาใส่ที่หลักถัดมามันจะกลายเป็น15อันนี้1อ่ะก็คือทดน้อยๆให้เรารู้ว่ามันเป็น15นะคะนักเรียน จากนั้น3คูณอะไรได้15 3 5 15อ่ะลงตัวพอดีใช่ไหม ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยปากกาแดงดังนั้นข้อนี้ตอบ35 ก็นำ35คูณ3จะได้เท่ากับ105เดี๋ยวข้อนี้คุณครูจะลองคิดแบบวิธีหารยาวให้นักเรียนดูนะคะ105หาร3 3คูณ0ได้0ขยับมาเป็น10 3คูณ3ได้9ลบกันเหลือ1ดึง5ลงมา3 5 15ลบกันเหลือ0ดังนั้นข้อนี้ตอบ35ตามที่เราหารสั้นได้เลยนะคะ อ่ะ การบ้านที่จะให้นักเรียนทำมันคือแบบฝึกหัดหน้า66มีทั้งหมด6ข้อครูก้อยอธิบายไปแล้ว1ข้อที่เหลือ5ข้อนักเรียนทำต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเรื่องถัดไปนะคะนักเรียน ท้ายคลิปนี้คุณครูจะมีอธิบาย เฉลยของแบบฝึกหัดที่เป็นการบ้านให้เมื่อนักเรียนลงมือทำเสร็จแล้วนักเรียนอยากตรวจสอบคำตอบนะคะ นักเรียนมาตรวจสอบได้เลยหรือว่าลองทำแล้วไม่แน่ใจขอดูต่ออีกนิดนึงนักเรียนเปิดคลิปดูต่อได้เลยนักเรียนยังไม่ต้องกดออกจากคลิปนะคะ320หาร8โอ้ลงตัวนะคะนักเรียน8คูณอะไรได้3ใกล้เคียง3 8คูณ0ได้0เนาะใส่0ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ขยับมาเป็น32 8 4 32ลงตัว8คูณอะไรได้0 8คูณ0ได้0อ่ะลงตัวพอดีเป๊ะ ตอบ40ไม่มีเศษตรวจคำตอบก็คือได้40คูณ8ได้เท่ากับ320อ่ะมาดูหน้าต่อมาดูข้อต่อไป123หาร7 7คูณอะไรได้ใกล้เคียง1ก็คือ0ขยับมาเป็น12 7 1 7 7 1 7นะ7 1 7นะคะนักเรียนเราได้ไหมคะ7เราต้องการ12ใช่ไหมอ่ะลบเลยนะ7ละเอา12ลบ7 8 9 10 11 12เหลือ5เหลือ5นะคะเหลือ5นะคะนักเรียน ดังนั้นนักเรียนนำ5ใส่ไปที่ตัวข้างหน้าที่เราจะหาต่อมันจะกลายเป็น53 7คูณอะไรได้53 7 7 49ถูกไหม7 8 56ได้แค่7 7 49เราต้องการ53เราได้แค่7คูณ7ได้49ลบเลยค่ะนำ53ไปลบ49ลบในใจได้เลย49แล้ว50 51 52 53เหลือ4ใช่ไหมคะ4เนี่ยไม่มีให้ใส่ในตัวถัดมาแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีให้หาแล้วใช่ไหมดังนั้น4เราจะใส่เป็นเศษนะคะเศษ4ใส่ต่อท้ายคำตอบตรงนี้ได้เลยเวลานักเรียนตอบ อันนี้จบแล้วนะคะนักเรียนได้17 เศษ 4 เวลาตรวจคำตอบก็ใส่วงเล็บจะได้เป็น 17 คูณตัวหารก็คือ 7 บวกเศษก็คือ 4 จะต้องได้เท่ากับ 123ถ้านักเรียนที่พอเข้าใจแล้วนักเรียนออกไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ หรือถ้ายังไม่เข้าใจหรือว่ากำลังตรวจสอบคำตอบอยู่นักเรียนดูต่อนะคะ ต่อมาข้อ 4 468 หาร 4 4 1 เอา ครูงงไปแล้วค่ะนักเรียน เดี๋ยวนะ มันเป็นหารสั้น ขอโทษทีค่ะ เพลินไปหน่อย เพลินไปหน่อย หารสั้นนะคะ 4 1 4 ลงตัวพอดีเนาะ ไม่มีนะคะ ไม่มีใส่ตัวเลขตรงนี้เนาะ ต่อมา 4 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 6 4 1 4 เหมือนเดิม เราต้องการ 6 แต่เราได้มาแค่ 4 เอา 6 ลบ 4 6 ลบ 4 เหลือ 2 อ่ะ 2 ใส่ จากนั้นจะกลายเป็น 28 4 คูณอะไรได้ 28 4 5 20 4 6 24 4 7 28 ได้ 7 28 28 พอดีใช่ไหมคะ ดังนั้นไม่มีเศษเนาะ ลบกันเหลือ 0 พอดี อ่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือได้ 117 ไม่มีเศษ ดังนั้นเอาคำตอบ 117 เนี่ย ไปคูณกับตัวหาร ไปละครู ไปคูณกับตัวหารที่เป็นเลข 4 จะต้องได้เท่ากับ 468 มาดูที่ข้อ 5 ข้อ 5 หารสั้นนะคะ 703 หาร 5 อ่ะ 5 1 5 ดังนั้นเหลือเศษ 2 กลายเป็น 20 5 4 20 ลงตัวพอดี 5 คูณอะไรได้ 3 5 0 ได้ 0 เหลือเศษ 3 ถูกไหมนักเรียน ใส่เศษ 3 ไปได้เลย ดังนั้นตอบ 140 เศษ 3 เวลาตรวจคำตอบก็ใส่วงเล็บ 140 คูณกับ 5 บวกด้วยเศษก็คือ 3 จะต้องมีค่าเท่ากับตัวตั้งก็คือ 703 นะคะ มาดูข้อ 6 ข้อสุดท้าย การบ้านข้อสุดท้ายของเรานะคะ นักเรียนตั้งหารสั้นได้เลย ก็จะเป็น 914 หาร 6 6 1 6 9 ลบ 6 เมื่อกี้ใช่ไหม เหลือ 3 เอา 3 ใส่ที่ตัวถัดไปเลยกลายเป็น 31 6 4 6 5 30ได้5 31ลบ30เหลือเศษ1เป็น14 6 2 12 14ลบ12เหลือเศษ2ไม่มีให้ใส่ต่อใช่ไหมดังนั้น2จะกลายเป็นเศษ ขีดเส้นใต้2เส้น อ่ะ ตอบ152เศษ2ตอบก็จะเป็น152ตัวคำตอบ152คูณ6บวกด้วยเศษก็คือ2จะต้องได้เท่ากับ914โอเคนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรื่องถัดไปก็จะเป็นการหารสั้นต่อนะคะ หรืออาจไม่แน่เดี๋ยวครูจะไปเรื่องอันนี้เลย หาผลหารโดยการหารยาวนะคะไม่อยากให้นักเรียนเรียนซ้ำมาก เดี๋ยวเจอกันในเรื่องถัดไปนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ